โอเคนะครับ วันนี้ก็สวัสดีพี่พี่ FC ทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน trick เล็ก ๆ น้อยๆนะครับ รายละเอียดปลีกย่อยออกมานะครับ ในการที่เราจะ grip ปืน grip ปืนเราสามารถ grip แบบไหนได้บ้าง เดี๋ยวผมจะมาสอนให้วิธีแรกนะครับ การ grip ปืน อันดับแรกเราชักปืนออกมาก่อนนะครับ ชักปืนออกมาเสร็จแล้วถอดแมกกาซีน ถอดแมกกาซีนออกมา แมกกาซีน นี่คือลูกกระสุนที่หัวที่ modify ที่ฝังแท่งเหล็กกล้านะครับแท่ง steel carbide นะครับ steel carbide นี่ผมถอดแมกกาซีน แล้วก็ ค้างสไลด์ไว้นะครับปืนเคลียร์ ข้างในไม่มีลูกนะ แมกกาซีนนะครับเคลียร์ โอเค ดึงถอยหลังมานิดนึงแล้วก็ปล่อยไปข้างหน้า แล้วก็ดึงนกถอยหลังมาปุ๊บแล้วก็เหนี่ยวไกค้างไว้ แล้วก็ปล่อยนี่เป็นเทคนิคในการลดนกนะครับ ถ้าเราลดปกติ ถ้าเราลดปกติ ถ้าเราลดไม่เป็น เราจะเหนี่ยวไกค้างไว้แล้วเราก็จะปล่อยไปแบบนี้เลย เทคนิคคือมีอยู่ว่าให้เราเอานิ้วโป้นะครับ นิ้วหัวแม่มือ กดมาข้างหลังนิดเดียว กดช่วยมัน ช่วยเสีย กดข้างหลังปุ๊บแล้วก็เหนี่ยวค้างไว้แล้วก็ปล่อย แล้วก็ค่อยปล่อยไก ทีนี้ grip แบบแรก เราจะ grip ปืนแบบ basic basic เราชักขึ้นมาปุ๊บ เราจะ grip แบบนี้ grip แล้วก็แทงไป แทงไปแบบนี้ แทงแบบนี้ นี่คือการ grip ธรรมดานะครับ มือฝั่งนี้เราจะหย่อนไว้ มือฝั่งนี้ เราจะเหยียดไปให้ตึง เหยียดไปให้ตึง พอเหยียดไปตึงเสร็จเราหักข้อลง รายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ครูฝึกเขาไม่ลงละเอียดให้เรา ให้เราเหยียดไป นิ้วชิดกันเหยียดเสร็จแล้วหักข้อลงมา แล้วก็ grip เข้าไป grip เข้าไป แล้วก็ใช้นิ้วหัวแม่มือฝั่งนี้ ฝั่งขวามือนี่ครับ ให้มันแนบชิดให้มันเรียงมาแบบนี้ นิ้วหัวแม่มือเราชี้ไปข้างหน้าให้หมด เพราะว่าเราจะกลับเราจะ grip ให้มันสูงที่สุด เพื่อเวลาแรง recoil นะครับ แรง recoil เราจะต้านแรง recoil ไม่ให้แรง recoil มันไปแบบนี้ เราจะให้แรง recoil มันกลับมาแบบนี้ ให้มันถอยมาแบบนี้ เวลายิงเร็วๆตึ้ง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 มันจะขยับแบบนี้ แค่นี้ นี่ตึ้ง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 เวลาเรายิง ทีนี้การ grip แบบที่สอง การ grip แบบที่สองนะ grip แบบที่สองทีนี้เรา จะ grip แบบนี้ โดยการที่เราไม่เหยียดไปให้สุดเราจะ grip แบบเป็นรูปแบบนี้ รูปสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม นี่สามเหลี่ยมนะครับ แขนมาอยู่มากเลยนี้ เราจะ grip เหมือนเดิม แต่เราจะกำมือแล้วก็หัก กำมือเสร็จแล้วหักลง ชี้นิ้วโป้งไปข้างหน้า แล้วก็ grip เห็นไหม ทีนี้น้องจะไม่กำตรงนี้นะน้องจะกำแบบนี้ กำแล้วก็ชี้ไปข้างหน้าแบบนี้ นี่ใช้นิ้วชี้ฝั่งซ้ายนี่ล็อกตรงที่เขาบากมาให้นี่เขาซ้อลองมาให้ ล็อกปึ๊บ แล้วก็กดแบบนี้ เห็นไหมสังเกตมือนี่มันจะไม่ชิดกับด้ามปืนเห็นไหม นี่นิ้วตรงช่วงนี้มันจะไม่ชิดแบบ dump forward มันจะขึ้นมาข้างหน้าอีกนี่ นี่แล้วก็เรียงไปแบบนี้ แล้วก็ยิงแบบนี้ ทำไมถึงทำแบบนี้ทำแบบนี้เพื่อให้เรากด เราจะใช้ข้อมือนี่กด แต่สิ่งที่ครูเขาไม่บอกเวลาเราจับ dump forward เขาจะบอกเราแต่ว่า ใช้มือ grip มาแล้วก็ให้นักเรียนกึ่งข้อฝั่งซ้ายแต่เขาไม่ลงรายละเอียดเล็กๆให้เดี๋ยวผมมาลงให้การที่เรา grip นี่คือเราต้องหักคอนะครับหักข้อลง หักข้อมือลงแบบนี้ เรา grip แบบนี้นี่แบบที่สองนะ แล้วเราก็ยิง recoil มันก็จะถอยมา recoil ถอยมาตรงแบบนี้ แต่ถ้าเราล็อกข้อมือนี้ให้แน่น recoil แทบจะไม่ขยับ recoil ไม่ได้ขยับแค่นี้ นี่มันจะขยับแค่นี้ตึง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 เปลี่ยน magazine ปุ๊บแล้วก็ดึงตึง ทีนี้เทคนิคการ เปลี่ยน magazine โดยที่เราไม่ต้องมาเสียเวลาขึ้นลำแล้วก็ยิงนะครับสมมุติเรา ใส่ magazine ไว้แบบนี้ปุ๊บเรายิงเราใส่ไปประมาณ15นัดแต่ใน stage นั้นเรายิงไป14นัดแต่อีกนัดหนึ่งเราเหลือไว้ในรังเพลิงพอเหลือไว้ในรังเพลิงเสร็จปุ๊บเราถอดออกปุ๊บ แล้วเราก็ใส่ magazine นี้เข้าไป แล้วเราก็ทำการยิงต่อเลยไม่ต้องเสียเวลามาขึ้นลำ ทีนี้แบบที่3การคิดแบบที่3คือใช้แขนฝั่งที่เราถนัดเป็นพันท้ายทำยังไง ใช้แขนฝั่งนี้เป็นพันท้าย เรายืนแบบนี้ลักษณะขาฝั่งที่ เราไม่ถนัดให้ล้ำไปข้างหน้าฝั่งถนัดถอยมาให้มันอยู่ประมาณนี้ เรายืนแบบนี้ปุ๊บทีนี้ น้องจะเหยียดแขนฝั่งนี้ให้ตึงเลยนะ แขนฝั่งที่เราถนัดเหยียดให้ตึงเลยเราจะเอาแขนฝั่งนี้เป็นพันท้าย โดยที่ใช้แขนฝั่งนี้ประคองเฉยๆ เห็นไหม นี่คือการยิงแบบใช้แขนฝั่งนี้เป็นพันท้าย มันจะเป็นรูปคล้ายๆเหลี่ยมฝั่งนี้จะเป็นสามเหลี่ยมแต่ฝั่งนี้จะเป็นเส้นตรง ฝั่งนี้เป็นแนวตรงแล้วก็ใช้แขนท่อนบนนี้ ให้แก้มเรานี่ประทับกับเป็นพันท้ายไปเลยใช้เป็นพันท้ายไปเลยนี่กิ๊บแบบนี้ นี่ คือแบบนี้ไปเลย เวลา recoil มาก็จะมาตรง มันจะถอยมาตรงๆทีนี้แขนฝั่งนี้เรา grip ไว้ด้วยเราประคองปืนไว้ ทีนี้การ grip แบบที่เท่าไหร่นะแบบที่ สี่ แบบที่สี่ นี่การ grip แบบที่สี่ เราจะยิงโดยชักขึ้นมา เดี๋ยวทำการ grip ให้ดูก่อน หันมาฝั่งนี้ นี่การ grip แบบที่สี่เราจะ grip แบบ ใช้นิ้วโป้ล็อก ใช้นิ้วโป้หัวแม่มือฝั่งซ้ายล็อกหน้าไก หักหงายขึ้นแบบนี้หงายมือขึ้นแบบนี้ แล้วก็กดมาแบบนี้ กดนิ้วโป้เข้ามา กดนิ้วโป้เข้ามาแล้วก็ยิง เห็นไหมข้อมือเราแทบจะไม่กระดกเลยเพราะว่ามัน ทำแรกๆมันจะขัดกับความรู้สึกนะครับพอเราทำบ่อยๆ พอทำบ่อยๆมันชินพอชินแล้วเราจะข้อเราจะหักอัตโนมัติเราจะหักข้อไว้แล้วก็เอาใช้นิ้วโป้เกี่ยวไว้ เกี่ยวล็อกไว้ตรงนี้ ตรงที่เขาบากให้ กำปั๊บกำเสร็จแล้วหักข้อลงแล้วก็ยิง นิ่งกิ๊บบอกเลยท่านี้ แทบจะไม่ขยับเลย นิ่งกิ๊บเวลายิงอะไรก็ได้วิ่งตึ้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 ง เวลาเราจับศูนย์ตึ้ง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 เราล็อกใช้นิ้วโป้ล็อกไว้แบบนี้ ล็อกไว้เลยล็อกแล้วกดหักข้อลงไป แล้วก็เหนียวทีนี้การ grip แบบที่ ห้าใช่ไหม
ครับ
แบบที่ห้า คือการยิงแบบ ยิงแบบนี้ เรายิงแบบนี้ โดยที่ไม่ให้ เราจะยิงแบบไม่หงายขึ้นแบบนี้นะครับไม่หงายคือปืนขึ้นแบบนี้เราจะเอียงปืนแบบนี้ เอียงปืนแบบนี้แล้วก็จัดศูนย์ นี่จัดศูนย์ โดยการยิงแบบนี้ กิ๊บเหมือนเดิมแต่ว่ายิงแบบนี้ ยิงแบบนี้ ยกขึ้นมาแล้วก็ยิง ใช้ตาจับศูนย์เว้นช่องไฟเรามองเป้าตามองเป้า แล้วก็ชักขึ้นมา ปุ๊บ เราก็ยิงตึ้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 ง recoil มันจะออกแบบนี้ recoil มันจะไปข้างๆแบบนี้ นี่เขาเรียกเทคนิคการยิงแบบเอียงปืน อันนี้เราต้องไปฝึกเอานะครับ ถ้าเราอยากชำนาญเราต้องไปฝึกท่านี้แต่ปกติ บางนักกีฬาเขาก็จะใช้กันแต่บางคนเขาก็ถนัดแบบ basic แต่นี่ผมมาสอนให้ดูนะครับมาแนะนำให้ดูว่ามันทำได้จริง เราสามารถชักขึ้นมาแล้วก็ยิงแบบนี้ได้เลย ยิงตึ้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 ง แต่บางคนเขาก็จะใช้สันตรงนี้ บางคนถ้าเรายิงในระยะใกล้ๆนะยิงแบบต่อสู้ใช้สันตรงนี้เล็งเลย บางคนก็จะเล็งผ่านศูนย์เหมือนเดิม บางคนก็จะใช้สันตรงนี้ มันจะมีสันอยู่ สันตรงนี้ เป็นศูนย์เลยเล็งเข้าเป้าแล้วก็เหนียว ทีนี้การ grip แบบผู้หญิงหรือว่าเด็กการ grip แบบผู้หญิงหรือว่าเด็ก grip ยังไง เราชักปืนขึ้นมา เราสามารถ grip แบบนี้ก็ได้ grip แบบนี้ก็ได้ใช้อุ้งมือ จับตรงนี้ก็ได้ grip แบบนี้ แต่เราต้องล็อกข้อตรงนี้ ทีนี้เราเปลี่ยนจากล็อกข้อฝั่งซ้ายมาเป็นล็อกข้อฝั่งขวามือนะครับขวามือทีนี้เราล็อกฝั่งนี้เราก็ประคองนี้ไว้แล้วก็เราก็ เหนียวแล้วก็เล็งจับศูนย์แล้วก็เหนียวไกลตึ้ง แล้วก็จับศูนย์ใหม่แล้วก็เดินไกล ตึ้ง นี่คือสำหรับผู้หญิงนะครับ ที่เขายังไม่ถนัด แต่ถ้าเขาถนัดเขาก็สามารถ มายิงแบบไอ้ thumb forward ได้ แล้วทีนี้ การ grip แบบวิธีที่ 6ผมไม่รู้ผมจำผิดไหมที่6ไหม
ครับโอครับ
การ grip แบบที่6ทีนี้ถ้าเกิดเรายิงแบบนี้อ่ะแบบนี้ไม่ได้ ทีนี้บางคนเขาก็จะจับแบบ thumb lock การไขว้มือ grip แบบนี้ grip แบบนี้ แล้วก็เอานิ้วโป้ง นิ้วหัวแม่มือคัดกัน คัดเข้าแบบนี้ แล้วก็ยิงมันจะ grip เป็นแบบนี้ ยิงแบบนี้ แล้วก็เหนี่ยวไก ทีนี้การ ยิงแบบเหยียดแขนสุดก็ไม่ผิดนะทีนี้การยิงแบบเหยียดแขนสุดแบบที่7ยิงเหยียดแขนสุดเรายิงแบบนี้เราชักขึ้นมาปุ๊บขึ้นลำเสร็จ grip ก็ยิง สังเกตแขนสองฝั่งของน้องมันจะเหยียดตรงไปเลย จะไม่หักนะ มือนี่จะเหยียดตรงไปทั้งสองอันเลยเหยียดไปแบบนี้ เหยียดไปแบบนี้เลย แล้วก็ยิง เราจะคุม recoil ได้สบายเลยเป็นผู้หญิง ผู้หญิงหรือว่าเด็กก็ได้ครับยิงคุม recoil ได้สบายท่านี้เราเหยียดไปตึงๆเหยียดไปตึงๆเสร็จแล้วก็ยิงตึ้ง ตึ้งทีนี้การที่เราจะ grip แบบ แน่นๆหรือ grip แบบ thumb forward เรา grip เพื่ออะไร grip เพื่อพวกที่มันแข่งขันนะครับมันจะมีผลต่อการที่เรายิงแข่งเราต้องยิงแบบ double tap หรือว่า control pair นะครับ เราจะยิงทีละ2นัด2นัดแต่ละ stage ก็จะแบ่งให้4 stage 5 stage ทีนี้ถ้าเรา grip ไม่ดีถ้าเรา grip แบบนี้มันก็จะไป แบบนี้นะครับมันล็อกไม่ได้ที่เขาให้ grip แบบ thumb forward ที่นักกีฬาเขาออกแบบมาให้แล้ว เนี่ยเรา grip แบบนี้เวลาเรายิงตึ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 งมันจะ grip ดีนะครับมันสามารถ grip อยู่ โอเคนะครับหลักๆน้องก็ คิดออกแค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าถ้า คิดคอนเทนต์อะไรออกเดี๋ยวมาสอนใหม่ หวังว่าจะได้ความรู้แล้วก็เทคนิคใหม่ๆนะครับไปปรับใช้กับตัวเราได้ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนนะครับที่ร่วมสนับสนุนน้องนะครับขอบคุณนะครับ